สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเพิ่มเติมถึงเรื่อง ปุ๋ยนะครับ ผมขอถามเหตุผลพี่ๆทุกท่านหน่อยสิครับว่า เราใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ เพื่ออะไร เราใส่ปุ๋ยยูเรีย ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ อันนี้ผมอยากรู้จริงๆนะครับ อย่างแรกถ้า ฟังจากความคิดผมเองนะครับ ปุ๋ยยูเรียเนี่ย มันเป็นเพียงแค่ตัวกำหนดนะครับ ความสูงนะครับ ตัวกำหนดความเขียว เพื่อให้ข้าวเจริญเติบโตได้แค่ในช่วงแรกนะครับ แล้ว ในรอบที่สองกับรอบที่สามเนี่ย ผมขอถามเหตุผลหน่อยว่า ยูเรียยังมีความจำเป็นที่จะต้องใส่ อยู่อีกหรือเปล่า นะครับ หรือ การที่เราใส่ยูเรียในรอบสองรอบสามเนี่ย เพราะว่าในรอบที่สองเนี่ย เราเห็นว่าข้าวมันเหลือง แต่เราไม่ได้รู้นะครับว่ามันเหลืองจากการขาดยูเรียนะครับ หรือ มันเหลือง จากข้าวจำศีลหรือเป็นโรคกาบใบเหลืองหรือเปล่า เราไม่ได้ไปโฟกัสตรงจุดนั้นนะครับ แต่เราไปโฟกัสว่า ข้าวเราเนี่ย มันน่าจะขาดปุ๋ยนะที่มันเหลือง ในช่วง สามสิบ วัน สี่สิบ วัน เราเลยต้องใส่ปุ๋ยยูเรียหรือเปล่า อันนี้ผมแค่ขอถาม สำหรับส่วนตัวผมแล้ว ผมจะเอายูเรียมาใช้แค่ ในรอบที่หนึ่ง นะครับ และผมก็จะไม่ติด ยูเรียเพียวๆไปในรอบที่หนึ่ง เพราะว่าการที่เราใส่ยูเรียเพียวๆไปในรอบที่หนึ่งเนี่ย มันอาจจะทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยเขียว สูง แตกกอ แล้วก็งามจริง แต่ผลลัพธ์ที่เราได้กลับมานะครับ มันคือผลลัพธ์ของเชื้อรานะครับ แล้วก็หนอน จึงทำให้ ข้าวเราเนี่ย แทนที่ในช่วง สิบ วัน ยี่สิบ วันแรกเนี่ย มันแทนที่จะได้ต้นนะครับ มันแทนที่จะได้ขนาดใบขนาดต้น ขนาดความสูงที่สมบูรณ์นะครับ มันกลับกลาย เป็นการต้องมารักษาโรคเชื้อรา รักษาโรคแมลงแทน ทำให้ข้าวเนี่ย หยุดการเจริญเติบโต เนื่องเจเนื่องจากเขาป่วย อันนี้ก็คือเหตุผลที่ ผมคิดนะครับ ผมคิดจากสิ่งที่ผมทำจากประสบการณ์ที่ผมทำ นะครับ มันอาจจะจริงอย่างที่ผมพูด หรือว่ามันอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับ ก็ลองพิจารณา ตามประสบการณ์ของทุกท่านดูนะครับ ว่าการที่เราใส่ยูเรียนะครับ ผสมสูตรในรอบแรกเนี่ย มันไม่เพียงพอจริงไหมนะครับ มันเลยต้องใส่ในรอบที่สองรอบที่สามนะครับ เพื่อให้มันเขียวให้มันโตให้มันสูงและสุดท้ายผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ย มันคืออะไรมันคือหนึ่งข้าวล้ม หรือ แมลง หนอนกอนะครับ หรือว่ามันอาจจะลามไปจนถึงเป็นขี้รีบนะครับเนื่องจาก ข้าวมีปริมาณไนโตรเจนนะครับสูงจากปุ๋ยนะครับ ส่วนถ้า เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยยูเรียเนี่ย เราใส่สูตรในรอบที่สองกับรอบที่สามเนี่ย ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยเราพึงพอใจกับสิ่งที่เราได้หรือเปล่า การพึงพอใจของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับบางคนอาจจะพึงพอใจ ที่ว่า ข้าวมันเขียวใบเขียวรวงเนี่ย ก็อาจจะเขียวตามบ้างหรืออาจจะเหลืองพอดีเราก็ต้องมองในอีกแบบหนึ่ง นะครับผมมองในรูปแบบแบบนี้นะ สำหรับตัวผมเองผมมองว่า ข้าวเนี่ย เนี่ยข้าวหนึ่งเม็ดเนี่ย เขาต้องการไนโตรเจน หรือว่าใบข้าวเนี่ยต้องการไนโตรเจนนะครับอย่างแปลงเนี้ยผมใช้ยูเรีย นะครับแค่หนแรกหนเดียวนะครับแล้วก็ผสมกับปุ๋ยสูตรนะครับส่วนรอบสองกับรอบสามเนี่ย ผมใช้สูตรล้วนๆเลยนะครับก็คือ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับผสมกับ สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับผลลัพธ์ที่เราได้นะครับก็เป็นอันว่าข้าวเนี่ยเข้าเม็ดดีนะครับเนี่ยข้าวเข้าเม็ดดีนะครับ ข้าวค่อนข้างจะเข้าเม็ดดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะไม่มีขี้รีบเลยนะครับ แล้วก็ ข้าวเราเนี่ยค่อนข้างจะปลูกมาเนี่ยโดนฝนนะครับในช่วงแรกเนี่ยโดนฝนมาตลอดแต่ก็ไม่มี อาการที่จะล้มนะครับและข้าวเนี่ยก็ไม่ได้หว่านบางนะครับแปลงนี้หว่านไร่ละสามถังนะครับ ไม่ได้หว่านไม่ได้หว่านบางนะครับหว่านหนาแต่ก็ค่อนข้างจะ ทนทานต่อการหักล้มนะครับเมื่อมีฝนมีพายุเข้านะครับ และไอการที่เราจะลดการหักล้มของต้นข้าวเนี่ย มันก็คือการประคองน้ำไว้นะครับในช่วงที่ ฝนตกนะครับถ้าเรามีน้ำประคองไว้เนี่ยข้าวจะไม่ล้มนะครับแต่ถ้าเราระบายน้ำออกเนี่ยนะครับ ข้าวก็จะล้มนะครับ แล้วก็มาเติมความรู้อีกหน่อยนะครับเกี่ยวกับการระบายน้ำออกนะครับเนี่ยเราแนะนำว่าควรจะระบายน้ำออกในลักษณะที่ โคนรวงเนี่ยเต็มเมล็ดแล้วเห็นไหมครับเนี่ยโคนรวงเต็มเมล็ดหมดแล้วนะครับเนี่ย ถ้าเราดูว่าโคนรวงโคนละแงเต็มเมล็ดเราก็จะระบายน้ำออกเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเราก็ระบายออกได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปมองปลายเม็ดนะครับมองโคนรวงนะครับ ถ้าโคนรวง เต็มหมดแล้วนะครับโคนรวงเต็มหมดแล้วเราก็ระบายออกได้เลยนะครับ ฉะนั้น การจะระบายน้ำออกเนี่ยนะครับเนี่ยโคนรวงเห็นไหมครับว่าโคนรวงเต็มเมล็ดหมดแล้วอย่างเงี้ยนะครับก็คือขี้รีบไม่ค่อยมีโคนรวงเราก็ระบายได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าคนไหนที่นาหล่มนะครับนาระบายน้ำแห้งยากอันนี้คุณต้องระบายน้ำออกตั้งแต่ช่วง ข้าวสร้างน้ำนม ปลายเม็ดนะครับระบายน้ำออกได้เลยก็คือ ช่วงข้าวกำลังเป็นน้ำนมครึ่งรวงนะครับครึ่งรวงระบายออกได้เลยครับไม่จำเป็นต้องรอให้มันเหลืองขนาดนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะระบายน้ำแห้งไม่ทันนะครับ และเผื่อฝนตกนะครับข้าวอาจจะล้มและจะจมน้ำนะครับฉะนั้นระบายในช่วงที่ข้าวเป็นน้ำนม ระบายออกได้เลยนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ย ถ้าเป็นนาที่เป็นแบบ ลมๆจ๋าๆเนี่ยประมาณนี้ระบายออกได้เลยนะครับเนี่ย ข้าวใครได้ระดับเนี้ยนะครับเนี่ยเกสรติดโคนหน่อยๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเกสรติดโคน น้ำนมปลายเม็ดแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับระบายออกได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับแบบเนี้ย ระบายทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่านาเราหล่มเราระบายออกได้ช้านะครับ ฉะนั้น คุณก็ลองถามตนเองดูนะครับ หรืออาจจะทดลองจากตนเองทำก็ได้นะครับทดลองดูว่าการที่เรา ใส่ยูเรียกับสูตรรอบแรกเนี่ย แล้วรอบสองรอบสามเนี่ย ข้าวมันเหลืองข้าวมันไม่เขียว เราก็ไม่ใส่ยูเรียนะครับใส่สูตรเข้าไปแทน แล้วเรามาดูสิครับว่า ข้าวเราเนี่ย มันจะกลับมาเขียวไหมหรือว่ามันจะเหลืองยาวไป แล้วผลผลิตเม็ดเนี่ยมันจะเต็มไหม หรือว่าผลผลิตได้น้อยกว่าการที่เราใส่ยูเรียไหมคุณลองพิจารณาดู ลองเลือกใช้ดูแล้วคุณก็สังเกตว่าการที่เราไม่ได้ใส่ยูเรียเลยนะครับ ใส่แต่สูตรเนี่ย ข้าวเนี่ย มันมีเมล็ดมีโครงสร้างที่ดีไหมเนี่ยนะครับ เนี่ยมีมาเมล็ดมีโครงสร้างที่ดีหรือเปล่า นะครับหรือว่า เมล็ดเนี่ย มันด่างดำมันลายมันแตกมันอะไรไหมการที่คุณใส่สูตรกับใส่ยูเรียเนี่ยแตกต่างกันตรงไหน นะครับคุณก็ศึกษาดูเอานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราบอกนะครับแต่ ผมทดลองมาหลายรูปแบบนะครับจากเรื่องการใส่ยูเรียเยอะๆนะครับเราก็ได้เห็นว่ารวงเนี่ยมันใหญ่จริงนะครับ เนี่ยการใช้สูตรแบบเนี้ยรวงเล็กนะครับเนี่ยรวงเล็กรวงไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าที่รวงไม่ใหญ่ เพราะว่าแปลงนี้ ผมใช้ต้นทุนเพียงแค่ไร่ละ สามพันห้าร้อย นะครับในการลงทุนนะครับและปุ๋ยผมก็ใส่แค่เพียงไร่ละสี่สิบกิโลเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ แปลงนี้ผมใส่ปุ๋ยน้อยมากเลยนะครับ เพราะว่าเราอยากจะลดต้นทุนนะครับลองลดต้นทุนลองลดแนวทางการทำแบบปล่อยทิ้งปล่อยขว้างดูนะครับ ก็ซึ่ง ถ้าถามผมว่าทำได้ไหมก็ถือว่าทำได้นะครับเป็นบางสายพันธุ์เท่านั้นนะครับ อย่างเช่นห้าสี่ห้าหนึ่งเนี่ย ซึ่งซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทำได้สบายเลย ใส่ปุ๋ยน้อย ทิ้งขว้างได้นะครับฉีดยาช้าได้นะครับและเรื่องเชื้อรากับ หนอนกอเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยเกิดนะครับเพราะว่าข้าวมีค่อนข้างต้นแข็ง นะครับแล้วก็ทนทานได้ดีนะครับไม่เหมือนพวก อาเจนะครับหรือว่าข้าวไทยที่ต้องฉีดเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ก็อยู่ที่พื้นที่อีกแหละบางพื้นที่ก็ไม่ได้ทำนะครับ หรือว่าทำแล้วขายไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เราอยากจะแนะแนวว่าลองคิดลอง คำนวณดูว่าการที่เราใส่ยูเรียน้อยเนี่ย ข้าวมันต้นเตี้ยมันออกรวงได้ไหม และข้าวต้นเตี้ยเนี่ย หรือว่าออกรวงรวงเล็กเนี่ยมันได้ผลผลิตเท่ากับไอ้ต้นใหญ่ๆรวงใหญ่ๆไหมหรือ การที่คุณ แค่ มาดูแค่รวงก็น่าจะสังเกตพฤติกรรมได้แล้วนะครับเนี่ยการที่คุณมาจับรวงเนี่ยคุณน่าจะรู้ได้แล้วว่า ระหว่างที่คุณไม่ได้ใส่ยูเรียเนี่ยรวงมันเป็นยังไงนะครับรวงมันมีขี้ลีบเยอะไหมหรือว่าใส่ยูเรียแล้วขี้ลีบเยอะ ใส่สูตรแล้วขี้ลีบไม่มี คุณอย่าลืมนะครับว่า ข้าวเนี่ย เมล็ดร้อยเมล็ดเนี่ยในหนึ่งรวงเนี่ย มันไม่ใช่ จะได้น้ำนมเต็มทุกเมล็ดในหนึ่งรวงนะครับผมจะบอกท่านไว้ก่อน มันไม่ใช่จะได้เมล็ดเต็มทุกเมล็ดฉะนั้นการที่คุณใส่ยูเรียเพื่อหวังว่าจะให้มันได้เมล็ด เยอะขึ้นนะครับเมล็ดเยอะขึ้นรวงใหญ่ขึ้นแต่คุณลืมไปหรือเปล่าว่าการที่คุณได้เมล็ดที่เยอะขึ้น การเติม ธาตุอาหารหรือการเติมน้ำนมใส่เมล็ดที่มันเยอะขึ้นเนี่ย มันอาจจะทำได้ไม่เต็มร้อยนะครับซึ่งถ้ามันทำได้ไม่เต็มร้อยมันก็จะเกิดขี้ลีบ นะครับเมล็ดใหญ่ หรือว่ารวงใหญ่ เมล็ดเยอะ รวงยาวแต่คุณทำเมล็ดให้เต็มไม่ได้ หรือว่าเต็มทุกเมล็ดเต็มทั้งพวงทั้งนาไม่ได้มันก็ไม่มีค่าอะไรนะครับสำหรับการที่คุณจะทำให้มันรวงใหญ่ อันนี้คือเหตุผลที่ผมมองว่า มันก็ไม่มีเหตุผลจำเป็นอะไรที่คุณจะต้อง ทำให้มันมีจำนวนเมล็ดหรือจำนวนรวงที่มันใหญ่เมล็ดที่มันเยอะ ถ้าคุณไม่มีทางที่จะอัด น้ำตาลหรือน้ำนมเข้าไปเต็มทุกเมล็ดได้ นะครับ อันนี้ก็ ต้องมองแล้วก็ต้องคิดตามด้วยว่าการที่คุณใส่ยูเรียไปอีกเนี่ยเยอะๆเนี่ย เมล็ดมันยาวขึ้นครับต้นมันสูงขึ้นครับ และได้จำนวนเมล็ดที่เยอะขึ้นครับ แล้วคุณได้หนอนเพิ่มขึ้นไหมคุณได้เชื้อราเพิ่มขึ้นไหม แล้วคุณทำให้มันเต็มเมล็ดเต็มน้ำนมได้ทุกเมล็ดหรือเปล่า คุณทำให้น้ำนมหรือว่าเปลือกเมล็ดของข้าวเนี่ย มีน้ำนมได้ทุกเมล็ดไหม นะครับอันนี้ก็คือลองพิจารณาตามดูถ้าทำไม่ได้ เอาแค่รวงพอดี และเต็มทุกเมล็ดอ้วนทุกเมล็ดไม่ดีกว่าเหรอครับ อันนี้ฝากไว้นะครับลองพิจารณาในสิ่งที่ผมพูดดูนะครับ นี่นะครับ ข้าวที่ ใส่ยูเรียแค่ หนเดียวนะครับก็คือหนที่หนึ่งเพราะ ระดับต้นข้าวหรือว่าจำนวนใบเนี่ยมัน balance ตั้งแต่เราใส่ยูเรียกับสูตรรอบแรกแล้วเราก็จะไม่เติมยูเรียในรอบที่สองแล้วก็รอบที่สามแต่เราใช้แค่สูตรอย่างเดียว อย่างลมไม่เป็นท่านะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณกับ ผู้รับฟังทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณครับ